ครับไพบูลย์ เสียงทองครับพร้อมสาวสวยแพรวพราวแสงทองนะครับรอบนี้นะครับขอกำลังใจด้วยเสียงปรบมือนะครับรอบเด็กนะครับ ยังมีเดือนฉายดาวยั่วนะครับคู่ต่อไปนะครับพบพอกับทีมงานของเขานะครับกับบริษัท EVS นะครับ Entertainment นะครับหมอแคนเม่คือเก่าเจ้าเดิมนะครับ ขอกำลังใจด้วยครับไพบูลย์ เสียงทองน้องแพรวพราวแสงทองครับ อาชีพคนคืออาย หาบายแต่ของเก่า เสื่อมผู้สาวผู้เฒ่า ได้ยินแล้วก็ ให้ด่วน มา ของห่างมีคุณค่า ขึ้นสั่งกิโลขาย ของดีๆบ่ขอจับบ่ขอบาย ค่อยมักหลาย แต่ของ ห่าง โอ้ของดีๆก็มีมากมายหลายอย่างแต่ของห่างๆแต่ยังตัวค่อยมักหลายส่วนของดีๆบ่กล้าสิจับสิบายของเขามักหลายมาสั่งใบได้บายดีตื่นเช้าเมื่อไรก็ไปหาคำหาจับมีไหมเราครับอาสาจับให้ฟรีฟรีของเขามักหลายตรงไอ้คำใดคำดีของเก่าเดี๋ยวนี้อยู่ใส่ก็มี ราคา มาแล้วมาแล้วคนคำของเขาเส้นเลยหมู่เจ้าของห่างส่งมามีวนาของนายของแหงผมมาแข้งว่าถ้าเป็นของห่างของโซทิมบอกมาส่งต่อจะรออยู่สามาขึ้นสังกิโล ป่าโทสมาขักกระดอป่าโทสมาขักกระดอสู้มือนี่เนาะของเป็นราคาได้ยินแล้วกันให้เป้าส่งมาได้ยินแล้วกันให้เป้าส่งมาของเก่านั่นนะอย่าสะเก็บมันไวของห่างของพังของเพของห่างของพังของเพอย่าโยนอย่าติเอามาสั่งกิโลขายอยู่โดนแห่งเก่าไปหลายแห่งแก่แห่งเก่าไปหลายขันเศร้าจับเศร้าไปเอามาขึ้นสั่งกิโลเด้อ ตัวผมนี้หาใบของเขาตัวของไอ้หาคำของเขาทั้งแรงและเศร้าตัวข่อยลองหาพ่อแม่นบาถือว่าของดีมีบ่นออยู่เงินของห่างของโสทิมเอามาส่งต่อโสทิมเอามาส่งต่อส่งต่อส่งต่ออย่ารออยู่สาของห่างหมอตี โอ้ของดีดี โอ้ของดีดีอย่าเก็บเอาไว้นานนานถ้าสายเกินการเดี๋ยวจะไม่มีราคาเดี๋ยวขึ้นสนิมปล่อยไว้ลกลูกกระตาผมนี่ละนะพ่อค้ารับซื้อของ เก่า ของเอาละเสนอของห่างของเอาละเสนอของห่างเขาว่างเขาถิ่มเขาปล่อยของเก่าห่างใหญ่ห่างน้อยตัวคอยบอกไปว่างขึ้นแต่สั่งทั้งจับทั้งเนียงคอยบอกเกียงโล3โล4ขั้นเก่าอีหลี โล300โล300 อ่อนซ่อนหลายสมือของเก่ามีราคา อวยมาทางขวาปาโชสาวสดสดซิ่งซิ่งน้องแพรวพราวนะครับสมเสือไหลเอ้าเจ้าไอ้หมอลำไฟดนตรีและน้องไส้หลาวหมอแคน บุญวาสนาหลายไอ้ไพบูลย์ เสียงทอง เกี่ยวน้องแพ้วเผาจังหวัดไปกันนะผู้จบงานอย่างสี่มีแฟนแล้วไปเนาะ โอ้ โศกโศกโศก เอาพุ่นละหาละหาก็พอ <laughs> โอ้ยอย่ามาไอ้ได้ละไอ้ก็ขึ้นใส่น้องใส่นุ่งไปซะละ เพื่อผู้อยู่ทางใต้ซะเนาะ เอาเด้อคันนี้ละพอก่อนแล้วจะก้าวขึ้นห้านขึ้นห้านเดินผ่านคนฟังพอดีชิงเวทีเวทีเวทีสถานลำร้อนมีคนมองน้ำคนหลายคนแต่เจอเสียงปรบมือเว้นเว้นเว้นเวลาเซลส่องของโอ้ขันแต่งตัวกะโก้สมปรารถนาเล็กสมเกียรติครับศรัทธาผู้นำไปจ้างพี่กับนางวันนี้ขึ้นเวทีขาดตัวสองเอามาต่อสู้กันแท้แน่นอนหัวใจน้อยยังอ่อนคุณปู่คุณตาขอเวลาเดี๋ยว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 เขาว่าท่านแล้วจะฟังเป็นเรื่องเรื่องก่อนซ่อนต่อซ่อนต่อซ่อนต่อก็เดี๋ยวน้องเงยเงยเงยเด้อนางเงย โชคดีเนาะจังพ่อหมอลำอากาศเก่งกันพวกศรัทธากายยานชิดว่าสิกินชาพ่อแม่นะแนวเดียวถ้าเงินขับไทยอยากขอเสียงร่ำรวยไฟดีมีสีไฟไรสิบอยากเล่กับน้องเอ็ดเล่นเล่นเล่นสิดีได้จังไหนเป้าพื้นในหรือบ่ได้แล้วแต่พอได้เห็นผู้ใดสงจำดีมันดูพอไรผิดแค่นั้นธรรมดาหมอลำดอกไปได้แม่ละสิได้สู่ขอความรู้สู่ก่อ หมอลำคู่คนดูหมอลำคู่คนดูนักเรียนน้องหัวคู่อาจารย์สอนบางครั้งคู่กับเตียงนอนบางครั้งคู่กับเตียงนอนสาวสวยอ่อนคู่ชายหลบหล่อเมื่อน้ำในบัวคู่กับบ้านนา ว่าจะพืชเป็นคู่โลกาว่าจะพืชเป็นคู่โลกาโลกนี้สร้างมาให้เป็นคู่กันกลางคืนละคู่กับกลางวันกลางคืนละคู่กับกลางวันใหญ่เล็กคู่กับละของธรรมดา สีขาวนั้นเป็นคู่สีดำสีขาวเป็นคู่สีดำสาวอัปลำเป็นคู่กับใครบอกหน่อยสิจะซ้ำไว้บอกหน่อยสิจะซ้ำไว้ไพบูลย์สนใจได้ไหมคนดี ว่าแคนหรือนักดนตรีว่าแคนหรือนักดนตรีเขาก็ยังมีกันคนละอย่างพี่เองเหมือนกับทงหลงทางพี่เองเหมือนกับทงหลงทางใครหัวใจว่างบอกทางผมทีใครหัวใจว่างให้บอกทางผมที สาวๆหน้าเวทีผู้ใดหัวใจยังว่างแน่ยกมือ เสื้อแดงเสื้อลายเสื้อดำเสื้อชมพู คืนหอดนายไพบุญอย่าลืมโทรไปหาเด้อผู้สาว 0818721400 เด้อจ้าเด้อ กันไปมีหัวใจสีห้องกันไปมีหัวใจสีห้องไพบุญก็จองเอาไว้ก่อนหมู่พี่นี้ก็จองเอาไว้ก่อนหมู่อย่าท่านไหนพ้นไหนรับรู้อย่าท่านไหนพ้นไหนรับรู้หัวใจว่างอย่าอยู่เฉยบอกมาเลยทว่างทั้งสี่ห้องบอกมาเลยทว่างทั้งสี่ห้องพี่ขอจับจองพี่ขอจับจองแต่เดี๋ยวนี้ หยอกเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิ่งลาสาวผู้ดีจังสี่ นี่สู้แล้วไปนอนซะแล้ว <laughs> ดึกไปใส่กับบ่มุมคือเก่าบุญญาวาสนาเสียงเลยมาพอกัน <laughs> โอ้เป็นยังบุญยังคุณนะกัน <laughs> เนาะเอ้ยเนาะ <laughs> ตั้งใจกับเชียร์คือกัน เอาเรื่องคันนี้ละพอดนตรีเขาเราก็ฟังทางลมซุ้มมักเทละซุ้มมักเทละซึ่งดินต่อไปผู้อยากให้ดินใส่บังชูดขับเป็นละแค่ละสองเบ็ดหัวแก่ละพ้องสมใจแล้วเช่นเลยลูกพี่สมใจแล้วเช่นเลยลูกพี่รับรองว่านี่เรามาซึ่งบ่มึงฮะบุญมาแล้วผมบ่ไปใส่บุญมาแล้วผมบ่ไปใส่เครื่องทำไฟออกมาแค่นี้ดีดีแต่ขยายเสียงรุ่นไม่มักแบบใดเด้อมันแล้วก็ได้อะไรถึงจงแหลมเครื่องเฮานี่เสียงทรงดังไก่เครื่องเฮานี่เสียงทรงดังไก่มีงานใส่จะลืมไปจ้างเอาลำสิ่งไพ่บุญมาใส่เอาลำสิ่งไพ่บุญมาใส่ก็งดไปลองหามาให้สวยงานพร้อมท่านี่เคยใส่กันมาเดี๋ยวทั้งเฮาจดลองหลายครั้งดังดีแต่ขยายเสียงรุ่นไม่มักแบบใดเด้อมันแล้วก็ได้อะไรเท่านั้นแต่เงาโกดนั่นนานั่นนานี่แม่นเราร่างเครื่องทำไฟนี่แม่นเราร่างเครื่องทำไฟเด้อยังพอบักได้ขันเด้อแม่นามาหาสาวหมอลำฝ่ายหญิงจังงานมือขึ้นวันไปพอสาวนั่งลำเก่งมือขึ้นวันไปพอสาวนั่งลำเก่งเสียงนอนสาวลำสิงแข่งกันสาวนั่งนั่นสมเสือลำดีมีความจังผู้ฟังเรื่องแจ้งแสงทองขึ้นบุรพาฝ่าการฝ่าการเรนนนนอของเงยเงยเงยเดินทางนี้ คอยเป็นคอยไปหากสิได้ดอกตอนคำ <laughs> ว่าเดาได้ใส่เด้อ แสงทองขืนบูรพาฟ้ากลางจะลงจากการล่ำสิ่งแข่งกันมือนี่นั่นตั้งท่ามาคักมือนี่ป้าตั้งท่ามาคักฟังเริ่มพอฟังดอกแม่แล้วก็สมใจมักสู่คนวันนี้ดีหรือใครยิ่งไส้ก็คู่มื่อนี้มาต่อสู้กันแท้แน่นอนอยากจะงอนฟังเบิ่งโดนเราคนหลายคนตั้งใจกันบ้างทั้งแก่นั้นมักยังสังโลดทั้งแก่นี่มักยังสังโลดมักก่อนสิ่งเด้อมันมักเตอหรือสิ่งแบบเพลงหรือมักสิ่งแบบแนวเรื่องก่อนมักสิ่งแบบแนวเรื่องก่อนเราฟังก่อนสั้นใส่แค่น้อยๆก่อนซับซอยก่อนเขินก่อนร้องก่อนซับซอยก่อนเขินก่อนร้องสังมาโลดพี่น้องลุงป่าเหงาสมพวกแก่แล้วก็สมพวกเฒ่ามักไฟธรรมะตามเด้อแม่สมัยนิยมแบบหมอลำสิ่งไม่บุน้อยมาก็ละมาทองพ่อบุญชื่นแต่งให้ลำในสวนเอวผู้ที่หู อยู่แล้วบ่ประมาททำมาละได้แม่จากความโลภหลงโกรธแค้นใจแค้นไม่ใจนั่นแน่ละทำตามพระองค์ว่าคือท่านสิงห์ภาวนาสามจังนี้พี่น้องจำไม่ลงคงแล้วเจ้าสาวก็เราฟันใส่คงแล้วเจ้าสาวก็เราฟันใส่ผู้ใดมาฟ้อนเชิญฟ้อน ย้อนแค่กัน ทางทึ่งกะงามเบิ่งไปทางข้างงานกะคัก มีแต่ผู้เป็นตาหักมักเบิดเบิ่ง ไม่แฟนเหลือยังทางนั้นเลยไม่แฟนเหลือยังทางนั้นมาแล้วก็ละมักสิ่งแม่นบ่มาแล้วก็ละมักสิ่งแม่นบ่มานั่งรอแต่โดนแล้วที่บ่เห็นว่าโอว่าจังแน่ใคร อยากให้สนุกสนานอยากให้สนุกสนานเหมือนอย่างต้องการทุกคนใช่ไหม รอหน่อยนะจ๊ะซ้ำไว้รอหน่อยนะจ๊ะซ้ำไว้อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก็สนุกไม่ต้องเป็นทุกข์หรือว่ากังวล ทุกคนโปรดฟังทางนี้ทุกคนโปรดฟังทางนี้หมอลำดีมาสิ่งให้มวนหมอลำดีมาสิ่งให้มวนดึกสมควรมักหยังสั่งได้สิจารักไอ้แม่นบ่ขี้ หมอลำยกพัฒนาหมอลำยกพัฒนาฝึกฝนกันมาต้อนรับกฐินผ้าป่าเอามาจนวินผ้าป่าเอามาจนวินผ้าป่ากฐินการคืนสนุกหมอลำประยุกต์มีดนตรี งานไหนบ่มีลำสิ่งงานไหนบ่มีลำสิ่งบ่มีสติงลูกทุ่งแบบใหม่ล่าสมัยมาละบ่คือคืนล่าสมัยมาละบ่คือคืนคนน้อยจมว่าสิ่งจัดงานเราต้องหาข้างงานจัดงานเราต้องหาข้างงานลำสิ่งมันจะได้ไม่เงาจัดงานเราทั้งที่ต้องเอาจัดงานเราทั้งที่ต้องเอาสิ่งอย่างพวกเราหมอลำวัยรุ่นมาสิ่งมาหมุนให้คนดู คนหนูละบ่ฟังลำผุนคนหนูบ่ฟังลำผุนเห็นพี่ไพบุญละจะฟังเปิดเบื่อเห็นไพบุญละจะฟังเปิดเบื่อกลับขึ้นเมื่อเราจะลืมข่าวไอ้ครับขึ้นเมื่อแล้วจะลืมข่าวไอ้บัดน้ำน้องเขาแต่งงานแก่ประดันลอยสั้นเดือพอแก่ปลอไผนอคอยลำอย่าเล่นหมอลำ ไพบุญเดิมไพบุญเดิม พิเศษสาวนักเรียนนะครับ น้องแพ้วพราวนี่กำลังศึกษากำลังเรียนคือกันสาวนายห้านนักเรียนกันหลายครับเห็นชุดนักเรียนเราคือพีคือว่อน ทำมีทำห้อน ชุดนักเรียนขาวเนียนสะอาดตาสาวอายุ15ใส่แล้วนางอ่อนสอนเสื้อขาวกระโปรงสีกลมทุกส่วนผสมดูสดใสไว้อ่อน เห็นแล้วอายอยากตามเบาอ่อน เห็นแล้วอายอยากตามเบาอ่อนรอครูผู้สอนหากคะแนนเจ้านะ ก่อนอายก็เคยพบพาสาวอายุ15แต่ก่อนอายก็เคยพบพาสาวนักเรียนม.5พาให้ใจไว้วันแต่แล้วก็ต้องจำห่างเพราะเส้นทางสองเราต่างกัน อกหักตั้งแต่คราวนั้นหัวใจอายสั่นอายนั้นแทบแหลกรานหัวใจไหวหวั่นอายนั้นแทบแหลกราน จนคิดยานบ่หันไปเทียงต่อจนคิดยานบ่หันไปเทียงต่อสาวเรียนมอผู้นั้นเธอตัวอายให้หมดมีเจ็บเจอนี่ว่าสิจื้อบ่เพียงหาแต่พลาเขาน้องพ่อนักเรียนก็ทนได้ สาวใดใส่ชุดนักเรียนมอสายตาเขาน้องก็อดมองบ่ได้ คือปอดอดีตคนฮักคนเคยไม่รักสาวนักเรียนมาไว้ เกิดอาการทุกทีที่มองไปเพิ่งรู้แก่ใจว่าแพ้ชุดนักเรียนใจว่าเปลี่ยนแต่สาวนักเรียนหนักใจว่าเปลี่ยนแต่สาวนักเรียนหนักเลยอดมักบ่ได้หัวใจอ้ายก็สร้างเป็นใจต้นเทียนย้ำเห็นชุดนักเรียนสาวได้ยืนแย่งจากข้าวกับว่าบุญแมงแล้วช่วงแย่กับโลงยาจนคิวยามเจ้าเดินชายนิ้วสยิวใจอ้ายคนมองเห็นชุดนักเรียนแล้วเพลอใจไฟปอง เห็นชุดนักเรียนแล้วเพลอใจไฟปองเดชบ่ถึงดอกน้องได้แต่มองทุกวันอยากไม่มันก็ย่านอาจารย์ใหญ่ อยากไม่มันก็ย่านอาจารย์ใหญ่ได้หลงแหงข้างงัวเอาหัวส้นระวังเสากล้าปากเว้า บ่กากเว้า บ่จะกล้าเว้า บ่กล้าโอ้ยเศร้าจังบาดเลยล่ะ บ่ได้เว้าเศร้าจังน้อยก็ดีใจแล้ว บ่กล้าเว้า กล้าเว้าเอาหัวซึ่งบังเสาวาสนาน้อง อดบ่พอได้ร้องเกิด มอบไปก่อนลั่นเต้ยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับในส่วนของบริษัท EVS นะครับ Entertainment นะครับ ในงานก่อนครับสาวแพ้วเผา อยู่จังหวัดอุบลที่ละคำแพง สาวอุบลคนโก พอกันบุญออกพรรษาเขาพรรษาย่ำได้ใจคำเยมอน อย่าลืมไปเด้อล่ะเด้อ น้ำมูลไหลหลังสองฟากฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีไกล ยังได้เคียงคู่อนง แห่เทียนและเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงาน ปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคนสาวอุบลที่ว่าใจดีจากกันแล้วก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มองดูป่าเห็นแต่ไม่ข้างบังไอเทียบยังบ่อยู่สวยสู่ต่างบ้านสมาต้องหลอกกัน วันที่อายตั้งก็มาโดนบัดมาวนมาหาสร้างบ่มาแต่นอเจ้า เสียงแคนเผาเขาแห่เทียนเข้าพรรษา แล้วดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล นั้นบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเมื่อมองน้ำมนต์ไหลหลัง ไหลไปวังวังไม่กลับหลัง คืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายทารารักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้ว ใจคนเลยผู้สาวเมืองบวมบานบ้านพี่น้องแสนเสือเจ้าคือบ่คือพร้อมคงเมาต่อกันจากมือนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บอกเพียงแปรไปบัดว่าใจของนาง สากมา นอนลืมอาย ขอบคุณครับสาวๆผู้ตินซอยไอ้ไพบูลย์เสียงทอง <laughs> มนต่อครับกับน้องแพรวๆแสงทองกันแล้วกันนะครับโอ้ยสีฉายาไก่เคียงกัน ใกล้สิฮอดสิถึงกันแล้วล่ะเนาะล่ะเนาะ
อาจารย์ศรีสะพี เอาแพ้วผ้าเสียงทองให้มันแล้วรถซ้ำมันนี่แม่นมันเดิกล่ะ ค่ะ โอมาตะอำเภอเลิงค่ะอาเจคนสวยจังหวัดยโสธรค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณนะคะออนซ่อนอีเมผู้ละตั้งใจฟังบู๊ยปานใดซีดีไม่เอาโหลดเนาะแม่นอเป็นตาอ่อนซ่อนมักผู้ใดชอบใครก็ซื้ออะไรเด้อนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะวันนี้พอๆกันเป็นครั้งแรกแล้วก็แหกหมานอย่างดีนะคะคุณไพบูลย์เสียงทองค่ะกับน้องสลาแพรวพราวแสงทองหรือว่าเสียงทองกระไดนะคะบตีบหิบวากันนะคะ จ้า ขอบคุณเพื่อนสาวด้วยนะคะ อยู่จนดึกจนดื่นเนาะ ว่าเศร้าเมอยเศร้าไม่แห้งเต้นซอยกันฟ้อนซอยกันนะคะ เอาเป็นว่ายกแรกแหกมันค่ะพี่น้องพอกันพี่น้อง อาจจะดึกในจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นอย่างแรงใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์นักดนตรีค่ะ วันนี้กระท่อมดนตรีค่ะเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานอุบลสายันซาขอบพระคุณมากๆนะคะโดยเฉพาะ บริษัท EVS Entertainment นะคะขอบคุณขอบคุณอายใหญ่ใจดีพร้อมนะคะ คุณประกาศสิทธิ์นะคะเนาะเอาเป็นว่าช่วงนี้พี่น้องมวลซืนต่อไปเลยค่ะ